สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดี
ที่ที่เจมเห็นยัง
เอฟซี เบิร์ดผู้ทุกคน สบายดียามแรงพี่เจสิไปซักยาแล้ว
ที่เจมเห็น
พี่กี้สบายดีจ้าปาลุง
แม่แม่แม่พ่อเห็นยัง
สบายดีจ้าปาลุงก่อนไว้ก่อนจะไป
ชาวชาวชาวไว้ยี่ตามาดู
หาเก็บ ทุจ้างามงามงามบาทเดียวนี่นี่ทุจ้า
ทุ ทุทุ ตาทุ
พี่กี้สิไปเฮ็ดหยัง
ตา ทุ ยู
อืม
ที่ที่ปังกลัวไก่
ไปเกลือไก่ไปเก็บดอกไม้ไหว้พระพี่น้องคำนะ ปะ ปะลุกไปเกลือปะ
นั่นคือค่ะ
เออ
นั่งลูก เพื่อนลูกเขากล่องกับพอลูกไปบนไก่ไปงานไป
เอา
ไปบนไก่ไปลูกไป
ไปไป โอ้ยทำมันไปไป
ไปเจอไก่เมื่อกี้ไปไปเจอลูกไป
ถูทงก็ขาด
ไป
โอ้ยแม่ยายจะผูกไว้
ไปนะแม่
เห็นที่บอก
เห็น
โอ้ยยายไม่สิลูกผีมาไป
ไปนะแม่เกลือไก่ค่ะ
เกิด
ทงขาดอ่ะทงใหม่มาใส่จ้ะ
เกลือไก่ไป
โอ้ยผูกผูกโอ้ยผูกออกไปไว้
อย่าเกลือไก่มันไม่ลูกเกลือค่ะ
มันหมอ
พี่พี่โอ้ยทั้งพี่แล้วก็เอาข้าวชาแล้วก็พูด
ใช่ครับ
ทบมันมีเลยลูก ทบมันบ่มี
ทุกนี่
นี่นี่
ทุกนี่
จะไปใช้แล้วอันทบเลยบ่เห็น
ให้แต่โตเก่ามันจะอิ่มแต่โตเก่าแล้ว ให้โตใหม่เนี่ยนี่
มันเพิ่งที่เกลือไก่ค่ะ
เอาเอา เอาเข้าอันนี้ โอ้ยกันน้อยยายออกเด้อ เออโอ้ยมาอ้อมลงนี่ โอ้ยนั่น
ไก่มันก็มีลูก
โอ้ยสิ ยังอันโชว์ โอ้โหฝึกไปฝึก เดี๋ยวพอแหละมาพอพอเดี๋ยวลูก
ไก่ไก่น้อยนี่ไม่เดียว
เออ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 เดี๋ยวมันต้องหาเก็บเองค่ะนี่เหยียบเข่าแล้วนี่เหนียว
จับจับ จับจับจับไก่น้อย
จับมันบ่ได้ดอก รูปขี้ดินเด้ออากาศ เช้าหนาวสองสามมื้อแล้วก็มื้อวานนี่กับมื้อนี้ ก็เริ่มหนาวอีกแล้ว คมอีกกาแฟได้มิวกี้ อันนี้บ่าวมือขาวๆนี่มาเลยแวบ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 มา ใหญ่แล้วนี่ ป้าไปเก็บดอกไม้ป้าบันนี้ป้า เก็บดอกไม้ไปไหว้พระป้า ตีนเด้อ
แม่ดูตัวไหน ตัวไหน แม่จ้าพี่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 เอา
อย่าไปดึงมันสิขาดดิ
เดี๋ยวครับ
งามสิหักค่ะ
เอาไข่
ง่ามันหักมันกาดอกน้อยมันก็บ่บานใหม่นะ
เอาไข่เอาไข่เอาไข่ เอาไข่ครับ
โอ้ยมีแต่อันกุนดุด เมื่อกี้บ่ดึงก็อย่าลูกมันบ่ได้ อีดี้สวบมาหน่อย ผู้แม่เพิ่นรีบแม่เพิ่นรีบแล่นไปดมเบิ่งหู มิวกี้มันเห็นยังมาอันนั้นเออ
เอาไอ้ที่ชวกมาเลยแม่
ชวบเมื่อกี้
ไอ้ที่ชวกมาเนี่ยไปจับ
ตีนได้ หมุนมานะหมุนกินครบตีนได้
แม่ตัวนี้
มันดอกมันบ่งามตัวนี้
แม่ตัวนี้
เนี่ย หาเลือกเอาแต่ตัวงามๆนะ เบิ่งไม่นับมันได้แต่คู่เลย หาครบดอกไม้ เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดเอาอีกคู่หนึ่ง
แม่แม่อย่าอ่ะ
เห็ดกบมันหักเดี๋ยวลูกตัวนั้นมันยังพอเป็นดอก
แม่บอก แม่
เออเออเออ
บอก
เออ
บอกแม่เอา เอาแค่นี้ แค่นี้
พอแหละพอแหละพอแหละมันพอแล้วไปไปไป พอแหละ
ห่วงน้ำ แม่ตัวนี้ได้น้ำน้ำตัวนี้ได้
อืมอืม ตัวใดงาม
ตัวนี้ได้น้ำน้ำน้ำ
อืมอืมอืม ดอกดาวเฮืองบ่หรือดอกสีแดงงาม
ดอกดอกดอกไม้สีชมดอก
เออเออเออป้าปะห้าฮักไม้อ้อยไผ่ป้าไม้อ้อยไผ่เบิดแล้วป้า
ดอกไม้สีนี้ดอกไม้สีนี้
ห้าฮักไม้อ้อยไผ่เนาะมันเบิดเนาะ
หนึ่งหนึ่ง
โอ้แกะลิ้นเบิดแล้วพ่ เก็บไปไหว้พระหรือว่ายังเลยเลยมันก็เลย บางๆเนาะนี่ มันอยากห่วงแหละอยู่นาค่ะมันแห้งห่วงไปแล้วอยู่นานะ อยู่เพื่อนพอได้เก็บไหว้พระ
แม่ เบะเบะไงโอ้ใครไปไหน
ดอกน้อยมันก็ยังพอมีอยู่ตัวมันบานน้ำลัง
เบะไงโอ้ใครไปไหน
แล้วน้ำไหลเสื้อผ้าน้ำซักผ้ายังค่อยก็เอาหิวมาหดต้น
เบะไงโอ้ใครไปไหน เบะไงโอ้ใครไปไหน
อยู่นาอยู่นาอยู่นา
เบะไงใครไปไหน
เอาไม้อ้อยไฟก่อนหักไปว่าหันมันเบิดเลย ลูก ฮะ เป็นยังไง เออเออเออ แดดส่องหน้า ลูกดีดีดอก เหลื่อมตาด้วยนะกาแฟ แดดส่องหน้า อ้าวมาเลียเห็นยังวันนี้นะ เห็นบ่นี่มาช่วยงานบ่หรือมายุ่ง ยับไปยับไป ไป ยับไปไป เกะกะนี่ยับไป ยับไปเกะกะนี่ไว้ เอ้ย ยับไปเนี่ยนะเบิ่งนะ ก้านหมักหุ่งเลยนี่ยับไปไหม เพื่ออยู่เกะกะนี่ อ้าวคุณน้อยๆอันนี้มาอีกแล้ว คุณน้อยๆอันนี้มาอีกแล้ว กินข้าวอิ่มในท้องเบ้งอร่อน ไป ใจเต้นตุบๆ ช้างเนาะ มันเบิดแล้วมิวมันเบิดแล้วกินลายแล้วมื้อนี้ฮะ กินลายกว่าฮอดกูอีก มื้อใหม่จังกินนี่กินลายแล้วมื้อนี้นะ มีเวียกเพียงกะว่าวกว่าเนาะ อยากเฮ็ดเพียงกะว่าวกว่านี่เหรอให้ก่อนเลย หลังจากหักไม้อ้อยไฟยาพี่น้องก็สิมาหาดังไฟ ดังไฟปิ้งหมูปิ้งมิวกี้กันเนาะ ก็เห็นว่าอยู่บ้านนอกสิก็ซื้อทุกอย่างเด้อพี่น้องเอง แล้วก็ของแต่ละอย่างก็แพงแพง ซื้อกินทุกอย่างเห็นว่าอยู่บ้านนอกเองก็ได้ นี่ ซื้อแบบเป็นแพ็คมาแส่ตู้ไว้ให้เพิ่น ฮักก็ซื้อมามื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิกินหรือบ่ค่ะเพราะว่ามิวกี้เป็นคนที่แบบบ่ค่อยกินข้าวนะพี่น้องอยากอีหยังก็ตามแม่หาหาแนวมาให้กินอยู่ตลอด จะมีดอกแบบสองสามวันเพิ่นจะกินข้าวอยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อเทื่อละสี่ห้าคำน้อยๆคำน้อยๆคำแบบป้อนเด็กน้อยนะเนาะ สองสามวันจะกินดอกเทื่อหนึ่งสองเทื่อข้าวหมายถึงว่าเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็คือแบบปกติเฮาผู้ใหญ่กินข้าววันละสามมื้อหรือว่าสามคาบเนาะ กินข้าววันละสามคาบอะไรภาษาลาว แต่ว่ามิวกี้เบิดมื้อบ่กินเลยก็มีบางทีก็บางวันก็เบิดมื้อก็กินดอกคาบเดียวสี่ห้าคำแล้วก็จบเนาะ อันนี้ก็สิเอามาลองปิ้งเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นสิกินหรือบ่ ว่าผ่านๆมามิวกี้ก็เป็นคนบ่มักกินอยู่แล้วบ่ว่าแต่บ่ได้กินข้าวแม้แต่อาหารที่เฮาเฮ็ดให้อาหารล้าๆแบบนี้นะเพิ่นก็ยังบ่กินแต่ว่าคำสิบ่หาให้เพิ่นกินเลยคือแบบเผื่อว่าเพิ่นกินสักสองสามคำเผื่อเพิ่นอยากนะ นี่พี่น้อง ลายไหม้อยู่ก็เอามาเข้าซ่องฟรีซไว้แล้วก็สิมาปิ้งพอแต่ประมาณส่ำใดส่ำหนึ่ง ส่วนเจ้าของก็สิตำมักแตงแตงกวา แพงทุกอย่างพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวแพงๆ คือสมมุติ มื้อนี้เขาไปตลาดเขาซื้อมาแล้วก็กิน กินแบบคาบหนึ่งสองคาบมันเบิดคาบต่อไปก็บ่ฮู้สิกินหยังอีก แบบนี้แหละชีวิตคนเฮานะ ตำหมากหนึ่งกินเพราะว่าละละผู้เดียวนะเนาะ โอเคทุกคนเอ้ยไปหาดังไฟก่อนก็สิมืดเนี่ยแต่ว่าตะเวนบ่ทันได้ตกเนาะเพราะว่า ค่อยนั่งอยู่ในเฮือนครัวเนาะก็สิ ค่อยเองก็สิมากินอยู่พี่ถ้าช่วงแบบเกี่ยวข้าวหรือว่าดำนาก็สิกินรวมกันในหั่นเพราะว่ายังเพราะว่าเฮาแบบมันจังบ่เสียเวลาตื่นเช้ามาแล้วก็เตรียมไปไร่ไปนานะ กินอยู่หั่นแต่บางทีก็คำสิกินซุ่มอีหยังกันกินคือกินอยู่หั่นบ่ได้ซีเรียสพี่น้องว่าข้าวเราเดียวกันอยู่แล้วแต่ช่วงเฮาบ่ได้มีเวียกเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวดำนาสิก็ข้อยก็สิเฮ็ดกินเฮือนเจ้าของกับลูกสาวเนาะ ก็สิบห้าล้างถ้วยแล้วก็อันข้าวบ่ได้นึ่งดอกพี่น้องเพิ่นเพราะว่าข้าวเย็นมันเหนียวอยู่แล้วก็สิดังไฟปิ้งของกินให้เมื่อกี้ก็เด้อพี่น้องจังใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อจังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้หน่อยเด้อพี่น้องขอโตจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพบพ้อคลิปหน้าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย